ซื้อกระเทียมมาเยอะนะคะ กินไม่ทันดูสิคะงอกแล้ว เพื่อนๆมีวิธีเก็บกระเทียมแบบไหนมาแชร์กันด้วยนะคะ เราจะได้ทำตามสำหรับเราในวันนี้นะคะ เราก็จะแกะของเขาทั้งหมดเลยนะคะ ที่งอกๆแล้วก็ใส่เครื่องปั่นนะคะ เป็นเครื่องปั่นมือถือแบบนี้นะคะ ที่เราใช้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเนาะ ปั่นปั่นปั่นเสร็จนะคะ ให้ละเอียดดีเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ เครื่องปั่นที่เราใช้มันก็จะแบบนี้นะคะ มันก็ใช้สะดวกดีนะคะทุกคน จริงๆเรามีเครื่องปั่นกระเทียมอันนึงที่เราชอบมาก มันเป็นแบบเชือกดึงเนาะ เราชอบมากเลย แต่วันนี้มันกระเทียมเยอะนะคะ ก็เลยต้องใช้เป็นไฟฟ้านะคะ เพื่อทุ่นแรงนะคะ แล้วก็นำมาใส่ถุงซิปนะคะ ให้แบนๆแบบนี้ แล้วก็แบ่งเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ ในจำนวนที่เรากะว่าเออปริมาณที่เราจะใช้แกะออกมาใช้สะดวก ปิดถุงซิปนะคะ แล้วก็นำไปแช่แข็ง เก็บไว้ในตู้แช่แข็งได้เลยนะคะ เวลาจะเอาออกมาใช้งานก็เอาออกมาแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็นำมาทำเป็นเนยกระเทียมนะคะ ให้คุณสามีที่บ้านทานนะคะ ก็เอามาละลายกับเนยใส่ไมโครเวฟแล้วก็ทาขนมปัง แล้วก็อันนี้ก็ทำผัดนู่นนี่นะคะ ก็ใช้สะดวกมาก